ไม่รู้จะคุยอะไร ไม่รู้จะคุยทุกคนต้องชวนคุยนะ ชวนคุยด้วยได้ไหม ตื่นเต้นใช่คอนเวียดนามหนูก็ตื่นเต้นหนูยังรู้สึกว่าแบบ อีกแป๊บเดียวเองเหรอจะไปแล้วอะไรเงี้ย spoil คอนเวียดนามของหนูมีเพลง เวียดนาม แอบกดดันนิดนึงเพราะว่า ร้องยากมากเลย เคยร้องจริงๆงานเนี้ยป๊าป๊าแบบป๊าป๊าเคยหลุดไปเลยแหละหนูว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าหนูร้องเพลงนี้ จำเนื้อมันเคยจำเป็นภาษาไทยมาแล้วมันแบบ เข้าใจ feel มันพอมันจำเป็นภาษาไทยแล้วมันแบบว่ามันทำนองมันอยู่ในหัวไหมทำนองมันอยู่ในหัวเสร็จแล้วปุ๊บพอมันจะร้องเป็นภาษาเวียดนามมันแบบ แล้วภาษาเวียดนามมันก็คือแอบยากอยู่แล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบหนูทำไมรู้สึกแบบ ไม่หนูรู้สึกว่าแบบทำไมหนูไม่เต็มที่เลยวะอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าหนูแค่รู้สึกว่าแบบ ช่วงนี้หนูแปลกๆอะ ช่างมันแต่หนูเป็นคนแปลกตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย <laughs> เอ้าไม่ต้องซีเรียสนะฉันไม่ได้จะให้ทุกคนมารู้สึกว่าฉันแบบว่าอ๋อน้อยหรืออะไรนะไม่มันแค่เป็นความรู้สึกแบบ มันมีเรื่องหลายๆอย่างในหัวเฉยๆไงนิดหน่อยแต่แสดงปกติดีนะจ๊ะทุกคนไม่ต้องมาเป็นห่วงอะไรซะเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ